สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ ดึกแล้วนะคะ อากาศเย็นด้วยนะคะ แล้วก็ เหมากันเองนะคะ ไลฟ์ผลไม้ไม่ได้เลยนะคะ กล้วย นะคะ สิบหวีเองนะคะ ที่เราไลฟ์นะคะ ขายไม่ได้เลยนะคะ สักหวี วันนี้เราก็เลยป้อนกันเองเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ฝ้ายกินกัน นะคะ ก็เราจะชั่งน้ำหนักดูไปสักพักนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าการไลฟ์ผลไม้อ่ะ มันลำบากนะคะ แบบนี้ เราอาจจะต้องพาน้องฝ้ายออกจากโครงการนะคะ ไปทำงานกันเนาะ ใจก็ไม่อยาก ไปนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี อยากอยู่บ้าน แต่ที่เราอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะตะกร้าผลไม้นะ ถึงแม้ว่าเราจะ อยู่ในโครงการนะคะ ได้คะแนนเดือนนะคะ แต่ว่ามันก็ อยู่ไม่ไหวจริงๆนะคะ คะแนน ห้าพัน คะแนนนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีรายได้เสริมเข้ามาอย่างอื่น
โทรศัพท์สีแดง
นะคะ จากทางอื่น
หนูจะ
หรือจากตะกร้าผลไม้ที่เราเคยไลฟ์กันนะคะ
ไปนอนแล้ว
เราก็คงจะ ดูแลช้างไม่รอดนะคะ เราก็ต้องตัดสินใจแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูให้ดีก่อน ก่อนตัดสินใจเพราะว่าถ้าเราออกไปนะคะ เราจะไม่สามารถพาช้างกลับมาเข้าโครงการได้อีก เพราะฉะนั้นก็ดูพี่ฝ้ายตาโต เขารู้นะคะว่าแม่ควานเครียด เขารู้นะคะว่าเรากำลังคิดหนัก <laughs> แต่ถ้ามันไปแล้วนะคะ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ ก็คง ต้องเลือกทางนั้น ก็เท่ากับว่าเราได้ทดลองนะคะ อยู่ อ่า ณ ตรงนี้ก่อนนะ อันเนี้ยก็คือ เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่แน่นอนนะคะ แต่เรากำลังชั่งน้ำหนักดูนะคะ เพราะว่า เราก็อยากยุติการไลฟ์สด เพราะว่า ยิ่งไลฟ์นะคะ มันยิ่งท้อนะคะ มัน มันเหนื่อยเนาะ มัน มันหมดกำลังใจ นะคะ เพราะว่าการไลฟ์สดมัน มันเป็นระยะเวลาที่นานมาก แล้วก็ กำลังความช่วยเหลือจาก เอฟ ซี นะคะ ก็ไม่ไหวเนาะ เราก็อาจจะต้องเลือกเส้นทาง ที่มันสามารถอยู่ได้นะคะ สำหรับช้างและก็ควาน นะคะ เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ตรงเนี้ย เราไม่สามารถดูแลช้างนะคะ ให้ถึงเดือนได้แน่ๆ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการดูแลช้างแต่ละเชือกค่ะ มันหนักมากสำหรับคะแนน ห้าพัน คะแนนอะนะแค่เราหายใจ นะคะ ก็โรยรินแล้วเนาะเพราะว่าที่เราอยู่มาได้นะคะ ในระหว่างที่เราอยู่ในโครงการเนี่ยเพราะเราได้รับความช่วยเหลือจากต้นสับปะรด นะคะจากคุณแม่ไหมแล้วก็ตะกร้าผลไม้นะคะ จากที่คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยเหลือแม่ควานมานะเรื่อยๆเลยแม่ควานเก็บเป็นทุนแล้วก็ หลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไลฟ์ แล้วก็ บวกกับไลฟ์ยากด้วยแล้วเราลดจำนวนตะกร้าลงนะคะ แค่ไลฟ์เพียงละวันละสิบตะกร้าเรายังขายไม่ได้เลยนะคะ แล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรเนาะ แม่ขวัญก็เลยกำลังชั่งน้ำหนักดูความเป็นไปได้ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหน นะคะ ก็ ถ้าไปอย่างน้องเย็น นะคะ อย่างน้อยๆเราก็ คือควาญต้นเขาไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ อย่างน้อยๆมันก็มีช่องทางมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตของช้างนะคะ ก็ ยิ่งตอนนี้มี ข่าวเนาะที่กำลังโจมตีกันในในการท่องเที่ยวอยู่นะคะ เกี่ยวกับช้าง หลังหัก มันเป็นไป ได้ยากมากๆ น้อยมากและจะไม่มีโอกาสเป็น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทำไมถึงเป็นแค่เชือกเดียว ทำไม เชือกอื่นอะ ที่เขาแท็กซี่กันมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีนะคะ มันน่าจะมาจากอุบัติเหตุมากกว่านะคะ ช้างทำร้ายกันหรือเขาเป็นแบบนั้นมาแต่กำเนิด แต่ว่า มีกระแสการโจมตีกันเนาะ มันไม่โอเคเลยนะคะ เท่ากับคุณทำร้ายชีวิตของช้างที่เขากำลังมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ นะคะ หลายร้อยชีวิตให้ เดินทางกลับมาสู่ความลำบากเหมือนเดิม นะคะ ทั้งคนดูแลแล้วก็ช้างด้วย ก็ไม่อยากให้มี เหตุการณ์แบบนี้เนาะ เกิด เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่เชื่อแน่นอนว่ามันไม่ได้มี อ่า มันไม่ได้เกิดขึ้น จากการแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ เขาก็ ใช้ในการบรรทุกข้าวของนะคะ ก็ยังไม่ไม่เห็นมีช้างเชือกไหนนะคะ ประสบเหตุแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากและไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้เลย นะคะ เพราะว่า น้ำหนัก นะคะ คนสองคนนะคะ ยิ่งสมัยเนี้ยนะคะ เขาพัฒนา แยงช้างเนาะให้มีน้ำหนักเบา นะคะ มันก็ไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเสพข่าวนะคะ ก็พิจารณาความเป็นไปได้นะคะ ในเหตุและผลด้วยเนาะ นะคะ ก็ ช้างกำลังจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีควานนะคะ เริ่มจะมีรายได้กันก็ต้องมาเจอข่าวที่ไม่ดีเนาะ แล้วก็มันมันอาจจะไม่เป็นความจริงเลยนะคะ เราก็ต้องหยั่งน้ำหนักดูให้ดีๆนะคะ ถ้าเรานำช้างมาอยู่แบบเนี้ยนะคะ เขาก็จะยิ่งแต่อดอยากนะคะ ไม่มีอาหาร เพราะว่าตอนนี้เรากำลังสร้างอยู่ แต่ว่ามันมันไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของช้าง เพราะว่าบริบทพื้นที่สภาพอากาศที่เนี่ยมันไม่ดีเหมือนเหมือนทางนู้นเนาะ แต่ถ้ามันต้องไปนะคะ มันก็คงต้องไปเนาะฝ้ายเนาะ เพราะว่าพูดไปนะคะ มันก็เหนื่อยหลายๆอย่างเนาะ ถ้าการไลฟ์ผลไม้มันไม่ได้จริงๆนะคะ มันไปไม่รอดจริงๆ แล้วมันถึงทางตันนะคะ เราก็คงต้องตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ให้กับช้างนะคะ ให้กับน้องฝ้ายนะคะ และอาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งแหละ เขาอาจจะได้ไปอยู่กับน้องเย็น แล้วเราก็จะได้ช่วยกันดูแลนะคะ ไม่ต้องแยกกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะ